สิ่งที่ผมพอใจและยินดี ที่ได้เห็นคุณภาพของงานที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยสูงขึ้น นั่นก็คือการพัฒนาเรื่องของทักษะฝีมือ และเทคนิควิธีการ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ เรา ช่วยกันคิดและพัฒนามากขึ้นคือหนึ่งก่อนที่เราจะเขียนเรื่องอะไรผมอยากจะให้เราได้ไปอ่านหนังสือ ในเรื่องนั้นๆที่เราสนใจนะ สองเรื่องที่เราอ่านเนี่ยอยากให้เราใช้จินตนาการมากขึ้น จินตนาการจากสาระเนื้อหาที่เราอ่านงานศิลปะมันไม่ใช่งานที่เราแสดงออกเฉพาะ เนื้อหาในการเล่าเรื่องแค่นั้น มันควรจะเป็นงานที่ใช้ความคิดใช้จินตนาการหรือสื่อความหมายให้เห็นว่าเรื่องนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรบ้าง มันทำให้รู้สึกอ่านแล้วสะเทือนใจทำให้รู้สึกปิติยินดี เศร้า หรือ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกอะไรที่เราจะบอกโดยผ่านงานศิลปะจากเรื่องนั้นๆต่อไปใครจะมีความคิดหรือว่าจะมีงานที่ดีกว่าเนี่ยอยู่ที่ในเรื่องของจินตนาการและความคิดและการสื่อความหมายในเรื่องนั้นๆให้น่าสนใจอย่างไรเท่านั้นเอง